Google เนี่ยจะกลับมาชิงบัลลังก์ได้อีกไหมนะครับ เพิ่งออกมาเป็นตัวล่าสุดเลยของ Google เป็น AI Gemini เวอร์ชัน สองจุดห้า Pro นะ ซึ่งบอกว่าเป็นตัวที่น่าจะเป็นตัวฉลาดที่สุดละ ไอ คิว สูงที่สุด อ่าอย่างนี้ละกันนะ เพิ่งปล่อยออกมาวันที่ ยี่สิบหก นี้เองนะครับ แล้วก็ปล่อยออกมาให้กับกับผู้ใช้ทั่วไปได้ลองใช้กันเลยทีเดียว แบบต้องบอกว่าโหใจปล้ำมากๆเลยที่ Google เนี่ยปล่อยตัว Gemini ตัวล่าสุดตัวนี้ออกมา แล้วต้องบอกว่าถ้าดูจากการทดสอบ ไอ คิว นะ คือ Amazing มาก ๆ จากการทดสอบของเมนสานอร์เวย์นะครับ จะเห็นว่าตัวนี้เลยนะ tracking ai dot org นะ เข้าไปดูได้นะ การทดสอบ ไอ คิว ของโมเดลทาง AI ทุกตัวเลย แล้วจะพบว่า Gemini สองจุดห้า Pro นะครับ Gemini สองจุดห้า Pro Experimental เนี่ย อยู่ที่ ไอ คิว ระดับ หนึ่งร้อยสามสิบ ว้าว ต้องบอกว่า โอ้โห นี่คือจะเลยเลยความสามารถของมนุษย์ไปแล้วนะ ดู Grok ก่อนนะครับ Grok ที่เราบอกว่าเอ้ย โมเดลเขาฉลาดนะ ไอ คิว เขาอยู่ที่ไหน ไอ คิว ยังไม่ถึงร้อยเลย ตัวที่ตามมาติดๆก็คือ จี พี ที สี่จุดห้า นะครับ ซึ่งผมรีวิวให้ดูไปแล้วนะว่าเจ๋งแค่ไหนนะก็เดี๋ยวผมจะโพสต์วิดีโอไว้ด้านล่างแล้วกันนะครับ ลองกดเข้าไปดูว่ารีวิวเป็นยังไง ก็อยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งร้อย Grok Think นะครับ คือโมเดลสำหรับการคิดเนี่ยอยู่ที่เกือบเกือบหนึ่งร้อยสิบ แต่ Gemini สองจุดห้า Pro Experimental เนี่ยก็เป็นตัวที่เป็นตัว Think เหมือนกันตัวคิดเหมือนกันนะ เมื่อคิดเก่งขนาดนี้เนี่ย เดี๋ยวในวิดีโอเนี้ยผมว่าเราจะลองให้เขาลองคิดดู ลองคิดวิเคราะห์ทำ Data Analytics ดูนะครับว่าเขาจะคิดแล้วก็ทำ Data Analytics ได้หรือไม่อ่าแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยผมอยากจะโชว์เคสต่างๆกันก่อนว่าคนเนี่ยเอาตัว Gemini ตัวเนี้ยครับไปใช้กันเยอะมากๆเลยนะ แล้วก็ Amazing ทุกอัน คือเฮ้ยมันเก่งได้ขนาดนั้นจริงๆเหรอ เราเพิ่งเจอตัวที่เก่งมายังไม่ทันถึง หนึ่ง เดือนเลย มาเจอ Gemini Google ครองบัลลังก์ได้จริงหรือเปล่านะ ดูเคสแรกนะครับ เคสนี้ของคุณอมอสนะ ดูนะฮะ อันนี้เนี่ยเขาใช้ Gemini ตัว AI Studio ซึ่งเราก็จะใช้เหมือนกัน เป็นตัวที่ทุกคนถ้าอยากจะลองใช้นะ สามารถเข้ามาลองได้นะครับ ลองดูนะครับ เขาก็บอกว่าเออ อยากจะทำแอป iOS นะ ก็เลยบอกว่าให้ช่วยเขียนแอปสำหรับการวาดรูปหน่อย เขาก็ทำแอป iOS ใส่เข้ามาใน Gemini สองจุดห้า Pro แล้วออกมาเป็นแบบนี้ทุกคนดูออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ คือพูดง่ายๆว่าโปรแกรมเมอร์ไม่ต้องเขียนแล้วอะออกมาแบบใช้งานได้เลย อย่างนี้โอเคอยู่เหมือนกันนะอ่าเรามาดูเคสต่อไปกันดีกว่านะครับ ตัวนี้เนี่ยผมว่ามันเจ๋งมากเลยอะคือเขาเอารูปภาพจากไวท์บอร์ดก็นั่งเขียนไวท์บอร์ดเนาะ เขียนเป็นรูปเค้ก จากนั้นก็บอกว่า Gemini จากรูปเค้กตัวเนี้ยคุณช่วยสร้างรูปสามมิติให้หน่อย เขาก็ไปสร้างรูปสามมิติเป็นแบบนี้ อีตัวยิ้มยิ้มเนี่ยนะ จากนั้นเนี่ยเขาก็เปลี่ยนบอกว่าโอเค งั้นผมใช้ตัวที่เก่งที่สุดของ Gemini สองจุดห้า Pro Experimental เปลี่ยนรูปสามมิติอันนี้ให้กลายเป็นการเขียนแบบครับ เขาก็เขียนแบบสามมิติให้เราเรียบร้อยเลย แล้วก็เอาไอ้เจ้าแบบเนี่ยไปปริ้นเป็น สาม ดี ของ สามดี Printer จริงๆอ่ะออกมาเป็นตัวน่ารักน่ารักแบบนี้จริงๆอ่ะทุกคนลองดูนะครับจากไอเดียของเราอ่ะผ่าน AI แค่ครั้ง สอง ครั้งโดยใช้ตัวเก่งที่สุดของตัว Google เนี่ยออกมาเป็น Product Prototype มันจะเกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้ แสดงว่าการทำ Prototype การทำ Product การทำไอเดียมาเป็นสินค้าเนี่ยมันจะทำได้เร็วมาก ความเร็วของนวัตกรรมของการคิดใน Product ใหม่ๆ ที่ช่วยแก้ไขปัญหาของโลกเนี่ยมันจะรวดเร็วมากเลยนะเพราะปกติเนี่ยเราต้องมานั่งให้คนปั้นถูกไหมมีการเหลาโฟมทำเหลาไม้กว่าจะปริ้นออกมาเป็น ทรีดี ตอนนี้ทุกอย่างมันทำโดยใช้ AI ได้ทั้งหมดแล้วนะครับจนกระทั่งเป็นตัวแบบนี้ออกมาเลยก็ถือว่า โอ้โห สุดยอดจริง เรามาดูเคสต่อไปดีกว่านะครับ อันนี้เป็นของคุณเซดริกนะ คุณเซดริกก็เอาตัว Gemini สองจุดห้า นี่แหละ สองจุดห้า Pro Experimental นะครับ มาทำเป็นเกม สาม มิติ Flight Simulator นะ เขาก็ทำมาประมาณสัก สองสาม รอบก็ได้เป็นแบบนี้เลยนะครับ คือออกมาเป็นเกมที่ทั้งเล่นได้นะ ภาพเพิ่มทั้งรูปแบบของท้องฟ้าก้อนเมฆเนี่ยทำออกมาได้ เอ้ย เจ๋งอยู่เหมือนกันทำได้เจ๋งอยู่เหมือนกันนะ ก็เล่นได้จริงๆนะครับ นอกจากนั้นยังมีไอพ่นด้วยเห็นไหมสังเกตไหมครับ มีไอพ่นวิ่งปึ้มปึ้มปึ้มไปนะ ก็ไม่แย่นะ ไม่แย่นะ สวยเลยทีเดียวนะครับ สิ่งที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงที่กระทบแน่นอนเลยก็คืออุตสาหกรรมเกม ซึ่งอุตสาหกรรมเกมอ่ะคือถ้าใครอยู่อุตสาหกรรมเกมจะรู้เลยนะครับว่าการทำเกมแต่ละอันหนึ่งอ่ะมันใช้ต้นทุนสูงมากๆ แล้วก็ความเสี่ยงสูงมาก คือผมอ่ะเคยเคยทำธุรกิจเกมเนี่ยนะครับก็พอจะเห็นภาพแหละว่ากว่าจะได้หนึ่งเกมนะต้องลงทุนการเขียนโปรแกรมทั้งทำภาพทำเสียงทำทุกอย่างนะแล้วทำเสร็จแล้วไม่ได้แปลว่าจะขายได้นะครับค่าโปรแกรมเมอร์ก็แพงค่า artist ก็แพงทำออกมาปุ๊บขายไม่ได้เนี่ยคือเจ๊งนะดังนั้นเนี่ยอัตราการสำเร็จของเกมที่ออกมาเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง ดังนั้นเนี่ยมันไม่ได้เยอะเลย แล้วมันเหมือนกับเหมือนเป็นการเสี่ยงดวงอะชนิดหนึ่งเหมือนกันนะสำหรับการทำอุตสาหกรรมเกมที่เป็นการพัฒนาเกมนะครับ แต่ถ้าเราใช้ตัว Gemini Code แบบนี้ นั่นหมายความว่าเราจะเปลี่ยนไอเดียเปลี่ยนคอนเซปต์แล้วให้เขาโค้ดให้ ให้เจ้าตัว AI เนี่ยทำให้เรา เราสามารถจะเอาเกมเนี้ยไป test กับผู้เล่นจริงได้เลยว่า เอ้ย แบบนี้ work ไหม แบบนี้สนุกไหม หรือไม่สนุก คุณภาพของเกมเนี่ยผมเชื่อว่าต่อไปเนี่ยน่าจะสูงขึ้นเยอะ แล้วจะมีความซับซ้อนขึ้น ตัวต่อมาดีกว่านะครับ ตัวนี้ที่ผมก็มองว่ามันเจ๋งมากๆเลยนะนะ ก็คืออันนี้นะครับเขาเนี่ยเขียนสเก็ตช์เลย เอากระดาษมา แล้วเขาก็เหมือนกับเขียนไป เขียนไป เขียน เขียน เขียนไปว่าอยากจะได้ interface แบบนี้นะ ซึ่งเขาก็ลอก interface มาจาก Google AI Studio เป็นโปรแกรมของ Google เองนั่นแหละ <laughs> นะว่าเออมันมีปุ่มแบบนี้นะครับนะอันนี้ใส่รูปวิดีโอได้นะ อันนี้มี option แบบนี้นะเป็น check mark นะครับ แล้วหลังจากนั้นเขาก็เอารูปเนี่ยใส่เข้าไปใน Gemini Studio แล้วก็ให้มันสร้างแอปพลิเคชันออกมาเป็นแบบนี้เลย คือออกมาปึ้งเหมือนเป๊ะ คือ Amazing Amazing มากนะ อ่ะ เดี๋ยวเราผมว่าเราต้องมาลองด้วยตัวเราเองแล้วแหละว่าจะใช้แล้วมันเป็นยังไงนะครับ อยากเห็นจริงๆเหมือนกันนะ ในเบื้องต้นนะครับ เราจะเข้าไปที่ ai Studio ก่อนนะ เราไปที่ Google Search นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Google AI Studio แล้วก็จะเห็นปุ่มตรงนี้เลยนะครับ กดเข้าไปเลย เมื่อกดเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะขึ้นมาเป็นหน้าตาลักษณะนี้สำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้ Google AI Studio นะ ผมว่ามีวิดีโอที่ได้ทดสอบทดลองอันนี้ไปบ้างแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลิงก์เดี๋ยวจะฝากลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วกันนะ ใช้ Google AI Studio ที่เป็นตัว Gemini สองจุดศูนย์ Flash Image Generation Experimental อันเนี้ยผมได้เล่าในวิดีโอนั้นไปแล้วว่า Gemini สองจุดศูนย์ น่ะเขาสามารถจะทำภาพแต่งภาพเจ๋งๆได้ด้วยนะ แล้วก็มีฟีเจอร์ที่น่าจะโดนแบนนะครับ แต่ตัวนี้ออกมายังไม่ทันไรเนาะ สองจุดห้า สุดๆจริง อ่ะ เรามาลองกันดีกว่านะครับ ผมมีเอกสารนะ ก็จะเป็นเอกสารแบบการขายสินค้า อ่า เอกสารขายสินค้าเดี๋ยวเปิดให้ดูหน้าตาเป็นยังไง นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ สมมุติว่าผมเนี่ยมีพวกแบบรายการที่ขายสินค้าอะไรไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะลองเปิดในเป็น Excel ให้ดูนะว่าหน้าตาเนี่ยมันก็จะเป็นแนวแนวแบบตารางตารางหน่อยนะฮะ นี่นะครับ หน้าตาของเอกสารของผมก็จะประมาณนี้นะ ก็จะมี Order ไอ ดี นะครับ มีวันที่ในการขายสินค้า มีสินตัวสินค้านะ สินค้าพวกนี้ก็จะเป็นเหมือนกับพวกน้ำมันหอมระเหยต่างๆ แล้วก็จะมีกลิ่น เช่นกลิ่นลาเวนเดอร์ อ่า มียูคาลิปตัสนะครับ มีขนาดเท่าไหร่ ซื้อไปกี่อันแต่ละ unit เท่าไหร่อะไรประมาณนี้ ขายออนไลน์หรือว่าขายในร้านก็จะเป็นข้อมูลที่จริงๆหลายๆที่ก็ใช้ข้อมูลการเก็บแบบใน Excel หรือในระบบ Data Warehouse ในฐานข้อมูลกันไว้อยู่แล้ว เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองเอาข้อมูลนี้นะครับ ส่งเข้าไปให้ Gemini แล้วก็บอกว่า Gemini ช่วยใช้ความเก่งของแกเนี่ยวิเคราะห์ให้หน่อยว่าธุรกิจของเราเป็นยังไงนะ ถ้าเขาเก่งจริงเขาน่าจะทำได้นะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะ ในเบื้องต้นนะครับ ผมไปที่ Google AI Studio เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวที่เป็น Gemini เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ลองดูที่มุมขวาสุดใน Panel ตรงนี้จะขึ้นว่าโมเดลถูกไหม ผมลองกดเข้าไปที่นี่นะครับ แล้วเลือกตัวนี้เลยครับ Gemini สองจุดห้า Pro Experimental สามสองห้า นะ ถ้าเมื่อกดแล้วนะครับ ตอนนี้กลายเป็น Gemini สองจุดห้า Experimental แล้ว แล้วผมก็จะเอาเอกสารของผมเมื่อกี้เลยที่เป็นตัว ซี เอส วี ไฟล์นะครับปุ๊บใส่เข้าไป ซึ่งเอกสารเมื่อกี้ผมก็ดาวน์โหลดมาเป็น ซี เอส วี เรียบร้อยแล้วใส่เข้าไปปุ๊บ จากนั้นนะผมก็จะลองเขียนให้เขาวิเคราะห์ข้อมูลเหล่านี้ให้ฟังหน่อย อ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับนะ ผมก็เขียนโค้ดประมาณเขียน prompt ประมาณนี้นะครับว่าให้ช่วยเขียนโปรแกรมแบบ one page เอช ที เอ็ม แอล JavaScript ให้หน่อย ที่แสดงการวิเคราะห์ข้อมูลนี้นะ รวมถึงมีกล่องที่แสดงถึงข้อเสนอสำหรับผู้บริหารในรูปแบบอินเทอร์เฟซให้ดูทันสมัยสะอาดและเข้าใจง่ายนะบอกอย่างนี้เลย แล้วก็มีข้อมูลให้ด้วย เดี๋ยวลองดูนะครับว่าเขาเนี่ยจะทำอย่างไรนะ โดยปกติแล้วนะครับ โมเดลต่างๆเนี่ยเขาก็สามารถที่จะวิเคราะห์ข้อมูลได้อยู่แล้ว ไม่ใช่เรื่องใหม่ ตั้งแต่ สอง ปีที่แล้วก็ตั้ง ChatGPT ที่เป็น Interpreter เนี่ยก็ทำอยู่แล้ว แต่ว่าความเก่งของเขาอะเขาอาจจะแบบวิเคราะห์ที่ทื่อๆอาจจะเอามาหารค่าเฉลี่ยกันเอามาเอ่อไม่ได้ ไม่ได้ลึกมากเนาะมีมีอาจจะแบบเออยอดขายไหนเยอะสุดอะไรเงี้ยคือมันจะไม่ได้ลึกมาก แต่ตัวที่โมเดลเก่งเนี่ยเขาจะมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ออกมา ถ้าใครคิดวิเคราะห์ได้ดีเนาะก็เหมือนมีนักวิทยาศาสตร์ข้อมูลนะที่เขาช่วยดูข้อมูลและวิเคราะห์ออกมา เขาจะต้องเข้าใจธุรกิจครับสองคือเขาต้องเข้าใจบริบทของข้อมูลครับสามคือเขาต้องจัดการข้อมูลเป็นครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาต้องนำเสนอข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อผู้บริหารได้ครับ สังเกตไหมครับว่างานนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย แล้วไม่ใช่ว่า AI ทุกตัวจะทำได้ AI สมัยก่อนนี่ทำไม่ได้เลย แน่นอน ก็จะทำวิเคราะห์ได้ไหมได้แหละ แต่ว่าวิเคราะห์แบบทื่อๆ ตอนนี้เป็นเครื่องพิสูจน์เลยว่า Gemini สองจุดห้า Pro Experimental ที่เขาบอกว่า ไอ คิว สูงที่สุดเนี่ยระดับ หนึ่งร้อยสามสิบ เนี่ยนะ มันสูงจริงไหม มันเขียนโค้ดได้โอเคไหม แล้วมันสามารถจะวิเคราะห์ในรูปแบบที่เราสนใจได้ไหมนะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะ เนี่ยเริ่มเขียนกันมาเรียบร้อยนะ เขียนไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองรันดู เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งให้เขาเขียนให้เสร็จก่อน โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าโอ้โหโค้ดยาวมาก ไม่รู้ว่ามันจะรันได้ไหมนะ แต่เขาเขียนว่า end เรียบร้อยแล้วอะเสี่ยงเหมือนกันไม่รู้รันได้หรือเปล่านะ เพราะว่าถ้ายาวๆมันจะรันไม่ค่อยได้นะครับ เริ่มเห็น error ด้วย อ่ะไม่เป็นไรลองดูก่อนแล้วกันนะครับ ผมมากดดาวน์โหลดเข้ามาทีหนึ่งก่อนปึ๊บคีปอ่าดาวน์โหลดออกมาเป็นโค้ด .javascript นะ ดูซิว่ามันมีหน้าจออะไรไหมที่เราสามารถจะดาวน์โหลดเก็บไว้ได้ จริงๆแล้วมันมี สอง กล่องนะ คือลองสังเกตดูนะครับว่ามันมี สอง กล่องหรือเปล่านะ ผมก็ดาวน์โหลดมาทั้งคู่ มี ซี เอส เอส มีอีกอันนึงอยู่ไหน โค้ดที่เป็น เอช ที เอ็ม แอล อ่าโอเค มี สาม กล่องด้วยนะ มี เอช ที เอ็ม แอล อันนึง ซี เอส เอส อันนึง แล้วก็มี JavaScript อันนึงนะ เดี๋ยวลองรันดูนะครับ ผมโหลดมาเรียบร้อยแล้ว ตึ๊บ ออกมาแล้วนะครับ Error หรือเปล่าเนี่ย เหมือนจะ Error นะ เดี๋ยวลองรันใหม่ทีนะครับ เมื่อกี้ผมเซฟชื่อไฟล์มันผิดไปนิดนึงนะ ลองรันอีกทีนะปึ๊บ อ่า มาแล้วนะครับ โอ้โห ดู ดูสไตล์ ดูยอดแดชบอร์ดมาแบบ เฮ้ย แดชบอร์ดมาแบบสวยอะข้อมูลนี้นะครับ ตอนวันที่ ยี่สิบสาม นะ Key Performance ยอดขายเท่านี้ จำนวนสั่งซื้อเท่าไหร่ จำนวนสินค้าขายได้เท่าไหร่ ยอดขายแต่ละช่องทางเป็นยังไง มาแบบ Interactive เลย คือยอดขายตามกลิ่นนะจำนวนขายตามขนาดนะครับ แล้วก็ลองดูนะเพื่อข้อเสนอแนะจากผู้บริหารเป็นยังไงบ้าง เขาบอกว่างี้ ยอดขายรวมที่นี่ควรติดตามแนวโน้มนี้ ภูมิภาคมียอดขายสูงสุดคือ East East เหรออยู่ตรงไหน อ๋อ นี่ ยอดขายสูงสุดถูกไหม เอ้ย ถูกนะ พิจารณาเพิ่มงบประมาณการตลาดหรือโปรโมชั่นในภูมิภาคนี้ เออ ไม่เลว ไม่เลว คือมันก็พอได้นะ ดูซิว่าสินค้าขายดีเนี่ย ให้ควรตรวจสอบสต็อกนะให้พิจารณาสต็อก คือถามว่าไอ้ตัวข้อเสนอแนะตัวนี้มันก็ตรงไปตรงมานะครับ มันอาจจะไม่ได้ลึกไปถึงขั้นกลยุทธ์ เพราะว่ายังไม่ได้มีการวิเคราะห์คู่แข่งนั่นนี่เนาะ เชื่อว่าถ้าทำเนี่ยคิดว่าน่าจะทำได้ แต่ว่าจากข้อมูลที่เราให้ไปแค่นั้นนะเขาสามารถจะรู้เลยว่า เอ้ย จริง ๆ แล้วอ่ะ สิ่งที่ผู้บริหารอยากรู้ น่าจะเป็นเกี่ยวข้องกันกับยอดขายตามภูมิภาคไหม สัดส่วนตามช่องทางหรือ distribution channel ไหม หรือส่วนยอดขายอะไรที่ดูแล้วผลิตภัณฑ์ขายดีที่สุด เขาก็พยายามจะวิเคราะห์ให้กับเรานะครับ ซึ่งผมชื่อผมมองว่าไอเนี้ยเจ๋งเลย แล้วก็เป็นแดชบอร์ดที่เราไม่ต้องรอให้โปรแกรมเมอร์ทำให้ด้วยอะเรามีข้อมูลจากระบบอยู่แล้วจาก Excel อยู่แล้ว เราก็โยนใส่เข้าไปเลยแล้วก็จบเลย เออ ใช้ได้อยู่นะครับสำหรับ Gemini สองจุดห้า Pro Experimental แล้วก็ทำออกมาได้เจ๋งดีเหมือนกันนะ ซึ่งมันไม่ใช่แค่ prompt นี้นะมี prompt อื่นๆอีกน่าสนใจมากๆนะครับ ถ้าใครอยากได้ prompt เพิ่มเติมที่ได้เราเอาไปลองใส่ใน Google Gemini สองจุดห้า Experimental Pro ตัวเนี้ย ก็ไปฝากอีเมลไว้ข้างล่าง Mark Digital Academy นะครับไปลอง Mark Digital Academy นะ เมื่อกดเข้าไปที่ลิงก์อันนี้นะครับ ผมจะฝากลิงก์เอาไว้ก็มีช่องข้างล่างตรงนี้นะครับ ก็ไปลองใส่อีเมลกัน แล้วก็เลือก option ให้ถูกต้องว่ามาจากวิดีโอนี้ แล้วผมก็จะส่งอีเมลตัว prompt ที่สามารถเอาไปลองใช้ในตัว Gemini ตัวล่าสุดอันนี้ได้เลยนะ ถ้าใครสนใจในการทำ Gemini ที่เป็นทำรูปนะครับ ตกแต่งภาพเนี่ย ผมก็มีวิดีโอเอาไว้อยู่ด้านด้านนี้เนาะ <laughs> ด้านนี้นะครับ ก็ไปลองกดดูต่อกันแล้วกันว่าถ้าใครสนใจอยากจะแต่งภาพ อยากจะทำภาพออกมาให้ดูดีโดยใช้ Gemini ผมมีเทคนิคไว้ให้อยู่ก็ไปลองกดดูแล้วกันสำหรับวันนี้เท่านี้ครับ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ